กระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เป็นตัว Z ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นตัว Highlander เข้ามาเพิ่มแล้วนะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่ รอการเก็บงานรอการปรับสภาพค่ะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถกระบะยกสูง สี่ ประตูของ Isuzu อยู่ คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ ตัวนี้เป็นออโต้ สี่ ประตูด้วยนะคะ ใครสนใจยังไงห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่โกดังสามของบริษัทเพชรยนต์ ขออนุญาตแพลนกล้องสักนิดนึงนะ ตอนนี้รถเข้าใหม่ทยอยกันเข้าใหม่มาค่อนข้างเยอะเลยนะ กระบะนะก็มีทั้งตัวรีโวนะนะคะนู่นนะกระบะเข้ามาใหม่นะ ตัวโฉมหน้าใหม่นะโฉมหน้าตัวกระจังหน้าตัว Rocco ตัวโฉมหน้าหล่อก็ทยอยเข้ามาค่ะ X Series ก็ยังอยู่นะคะ หรือว่าถ้าเป็นฝั่งนี้นะคะ จะเป็นตัว Nissan Navara ก็ยังอยู่นะคะ ใครสนใจรถกระบะนะ แล้วก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคัน เป็นรถเข้าใหม่เหมือนกันค่ะพี่ๆคะ ตัวนี้รู้สึกว่าเขายังไม่ได้ชงนะ เพียงแค่น่าจะเช็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้านนอก เท่านั้นเอง เดี๋ยวตัวนี้นะคะจะมีช่างมา คิว ซี รถนะคะ ก็คือมา คิว ซี รถ แล้วก็เดี๋ยวเอารถไปเก็บงานปรับสภาพให้ อันนี้หนึ่งก็เลยนำมารีวิวให้ได้รับชมกันก่อน ตัวนี้เป็นตัว Isuzu นะคะ เป็นตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว Z นะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันที่ออกห้างป้ายแดงจะอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่านะ จะอยู่ เก้าแสน กว่าเลยนะ ตัวนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็คือกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นั่นเอง เป็นตัว Highlander พร้อมกับ Carry Boy เป็นรถประวังจากหน่วยงานและได้สีเทามา หรือว่าเป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายค่ะ ใครสนใจนะพี่ๆขาเข้ามาแล้วนะ ปกติจะเห็นเป็นรีโวเนาะ ตอนนี้ Isuzu ก็ทยอยกันเข้ามาค่ะ ตัวนี้ได้สี่ประตูด้วย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆค่ะนะคันนี้ได้กุญแจสำรองมาด้วยนะคะ ได้กุญแจสำรองมาด้วยค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่า คันนี้ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี ค่ะพี่ขา กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ตัวนี้นะ เป็นตัวโฉมกระจังหน้าโครเมียม โลโก้นะคะ ก็จะได้เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะพี่ขา ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบ ค่ะ นี่โฉมหน้าปี ยี่สิบ ยังได้แบบว่า ได้ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่คู่กันแบบนี้ด้วย ฝากระโปรง คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ แต่ว่าให้ดูสภาพรถที่แรกเข้านะคะ สันเหลี่ยมคมก็ยังเดิมสวยค่ะนะคะ ไม่มีรอยบุบนะคะ อ่ะนี่ ฝากระโปรงเดิม แล้วก็ดูด้านข้าง สันเหลี่ยมคมยังได้เดิมอยู่นะคะ นี่ แล้วก็ล้อแม็ก อันนี้ก็คือเดิมจากโรงงานค่ะ ได้แม็ก ห้ารูนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน ตัวนี้นะคะที่ติดมากับรถจะเป็นยางดันลอปนะ แต่ว่าแม็กเนี่ยเขาจะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า อ่ะนี่ ซูม ไม่ใช่ซูมดิ แล้วปรับให้ชัด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ ส่วนในเรื่องของปียางอันนี้ ถ้ายางเป็นปีเก่าไปหรือว่าดอกยางไม่มีอันนี้เราเปลี่ยนให้นะคะ เราเปลี่ยนให้อันนี้เป็นยางดันลอป แต่ที่ติดมากับรถเนี่ยจะเป็นปียี่สิบสอง นี่ค่ะอะดูซุ้มล้อใกล้ๆเนี่ย ซุ้มล้อเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ยังมีเลอะขี้ฝุ่นขี้โคลนอยู่ เดี๋ยวเอ่อ ทางช่างนะคะ ของเพชรยนต์เดี๋ยวเขาจะไปเก็บงานปรับสภาพค่ะ นี่ แล้วก็ นี่ค่ะ ตาสัญลักษณ์ Highlander ก็คือเป็นกระบะยกสูงค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้าง ที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมค่ะ เพิ่มความหรูหรา กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะ แล้วตรงนี้ก็ได้เป็นสีดำพลาสติกค่ะ นี่เสารับสัญญาณอยู่ด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบขอบ ตรงนี้จะเป็นขอบสีดำกระจกเดิมค่ะ มาดูภายในสักนิดหนึ่ง คันนี้ได้เป็นเบาะหนังมาเลยนะคะ เป็นเบาะหนังมา ถุงลมนิรภัยของ isuzu นะคะ ดีแม็ก จะให้มาแค่สองใบเท่านั้นเองนะคะ คู่หน้าเนาะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าค่ะพี่ขา นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ เดินตะเข็บได้นะคะ จะออกได้เป็นสีเทา นะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน นี่ อันนี้ก็มีช่องใส่ แก้วน้ำนะคะ แล้วก็ มีคูบ็อกนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วนี้ก็เป็นช่องใส่เอกสารค่ะ น่าจะยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวแอบเปิดดูสักนิดหนึ่ง อ่ะ ก็มี อันนี้น่าจะเป็นคู่มือ ยังอยู่ค่ะ คู่มือน่าจะยังอยู่ ภาษีพรบนะคะ เราก็จะมีการต่อให้นะคะ เนี่ย ก็ยังไม่ได้ออกไปเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจยังไงนะคะ ก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้อะขออนุญาตเก็บก่อน เพราะว่าอันนี้คือรถเข้าใหม่ค่ะ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ หน้าจอ นี่ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ ช่องใส่แก้วน้ำ นะคะ ตรงนี้ก็ เอ่อ ตรงคอนโซลกลางก็มีที่เท้าแขนนะคะ บุด้วยหนังนุ่มด้วยนะ เป็นหนังนุ่มนะคะ ตรงนี้ก็มีช่องใส่ ของต่างๆนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นพลาสติกนะคะ ที่ตรงช่องเท้าแขนเป็น เป็นหนังนุ่มนะคะ แล้วก็เบาะก็ทรงสปอร์ตค่ะ เดินตะเข็บได้สี สีเทานะคะ ทรงสปอร์ตเลย แล้วก็ปรับนะคะ เป็นปรับ manual นะนะคะ เป็นปรับ manual นะ ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะ อ่ะ นี่ แล้วก็ให้ดูพวกตัวน็อตต่างๆค่ะ ตัว หนึ่งจุดเก้า แซด ค่ะ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นกระบะสี่ประตูก็ประหยัดอยู่นะคะ ประหยัด อ่ะ นี่ค่ะ ก็ตัวพวกรอยเมคอัพต่างๆ แล้วตรงนี้ก็มีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ ที่ใส่แก้วใส่ต่างๆ ตัวน็อตนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เสียงอาจจะแบบยังไม่ค่อยได้หายดีเท่าไหร่นะ ยังเหมือนแบบมีคนมาอุดจมูกไว้อยู่เลยนะ มีคนปิดบีบจมูกไว้ เสียงคนเป็นหวัดนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ ก็ได้แอร์หลัง ตรงนี้ก็กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยนะคะ ตรงนี้ก็มี อ่า นี่ ที่แขวนต่างๆ เพดานค่ะ ไฟด้านหน้า ไฟตรงกลาง สนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ แผงประตูนะ ตรงนี้ก็ บุด้วย หนังนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำ ตรงนี้ก็เดินตะเข็บได้สีเทา อ่า ตกแต่งด้วยสีเทา สีเงินนะคะ นี่ สนใจพี่ขาก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ เข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง หรือว่าใคร อ่า จะเข้ามานะ พี่โทรมาหาน้ำหนึ่งก่อนได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้น้ำหนึ่งขอรายรับอยู่ประมาณ อ่า สองหมื่น นะคะ ประมาณ สองหมื่นสองพัน ขึ้นละกันนะคะ ใครที่เจาะคันนี้ขอรายรับอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าร้อย อยู่ประมาณนี้ หมื่นห้า อ่า ไม่ใช่ หมื่น ไม่ใช่ หมื่นห้าพัน นะ ประมาณ หมื่นห้าร้อย อ่ะ นะคะ ก็ขอรายรับอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ขึ้นละกันนะคะ อยู่ประมาณนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นนิดๆอะ หมื่นห้าร้อย ผ่อนเริ่มต้น หมื่นห้าร้อย ไม่ใช่ หมื่นห้าพัน นะ นะ อย่างที่แจ้ง อ่ะ มาดูตรง Carry Boy ค่ะ อันนี้ก็ Carry Boy ก็น่าจะตรงรุ่นแหละ เนี่ยค่ะ ให้ดู เดี๋ยวทำความสะอาดให้พี่คะ อันนี้เราไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ก็ได้ Carry Boy มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยนะคะ ไฟด้านท้ายค่ะ ดูใกล้ๆ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ กันชนท้ายด้านหลัง ป้ายทะเบียนก็น่าจะได้เป็นเลขนี้แหละ สนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัว แซด ดี ดี ไอ นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูช่วงล่าง พร้อมยางอะไหล่ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็ใส่มาให้ครบนะคะ พร้อมยางอะไหล่ อ่ะ เนี่ยก็คือ แม็กเดิมจากโรงงานด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรก นี่ค่ะ คัสซีเดิมสวยเลยนะคะ ช่วงล่างนุ่มแน่น เอ่อ isuzu นะคะ ในส่วนของตัว ดีแม็ก นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็คือการออกตัวหรือว่าการที่แบบว่าขับนุ่มอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัว isuzu ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ เข้ามาดูสภาพตัวรถได้ เดี๋ยวเราขัดสีดูดฝุ่นนะคะ ล้างทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่ง คันนี้ได้เป็นเบาะหนัง สี่ ประตูค่ะ พร้อม Carry Boy ถ้าใครที่แบบว่าไม่สนใจ Carry Boy ถอดออกก็อยู่ประมาณ ห้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกัน ประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่าป้ายแดงอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่านะคะ อันนี้ปี ยี่สิบ นะ เนี่ยสามเหลี่ยมคมด้านข้าง เท่าที่ดูคันนี้นะ ร่องรอย จะมีแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ แบบเป็นรอยข่วนเล็กๆน้อยๆแค่นี้ค่ะ นอกนั้นก็ถือว่าน้อยมากนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพสวยเลยนะ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวต้องเอ่อล้างทำความสะอาดปรับสภาพอีกนิดนึง พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ กุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะ อ่า เบาะนะคะ เป็นเบาะปรับแบบแมนนวลนะ ตัวนี้ได้เป็นปุ่ม Engine Start Stop มาการลื่นไถลไฟตัดหมอกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วย แล้วก็กระจกทั้งสี่บานนะคะ ฝั่งคนขับนี่จะเป็นออโต้ที่เปิดด้านใน ตรงนี้เป็นวัสดุสีเงิน ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอ กว้างมากใหญ่มาก เดี๋ยวน้ำหนึ่งลองสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ กุญแจพี่ขาอันนี้ได้กุญแจสองดอกนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นกุญแจของ Carry Boy ด้านหลัง อ่ะ มาสตาร์ทรถกันค่ะ อ่ะ นี่ เป็นแบบสามมิติแล้วนะ รถใหม่แล้วก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จะมีการเตือนนะ จะเข้าถึงระยะแล้วนะ เขาก็จะเตือนเนี่ย อันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับอีกยี่สิบเจ็ดกิโล ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ อ่ะ เอ๊ะ หมุนขึ้นหน่อย โอ้ เย็นทันทีเลย เย็นทันทีเลย หน้าจอนะคะ ก็เป็นแบบทัชสกรีน อ่ะ มีเวลาบอก นี่ค่ะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ ชัดแจ๋วเลย สนใจก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ คันนี้รถเข้าใหม่จริงๆเนี่ยค่ะ ให้ดู รถยนต์รอ คิว ซี หลังชงนะคะ สคบไม่มีเลยเพราะเข้าใหม่มาจริง อันนี้เบาะ เออ ไม่ใช่เบาะสิ กระจกมองหลังนะคะ เป็นตัว อ่า ปรับแบบอัตโน อัตโนมือ นะ เป็นแบบแมนนวลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มาพร้อมกับกระจกนะคะ แต่งหน้าพร้อมไฟด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็มี ที่ใส่แว่นตา มีไฟด้านหน้า ไฟตรงกลาง อ่ะ สนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ สนใจทักมาได้เลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นห้าร้อย นะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ไม่ใช่ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะ นะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณนี้ ถ้าอยากจะดาวขั้นต่ำพี่ดาวมาได้เลย สามหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แต่ว่าถ้าจะดาวมากกว่านี้ก็จะผ่อนถูกลง ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ อ่ะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง สนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ ใครที่สนใจนะคะทักหาน้ำหนึ่งได้เลยอ่ะเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ นี่สภาพสวยมากด้านข้างนะคะ ด้านหน้า เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้คันนี้ปียี่สิบ เดี๋ยวเอาไปล้างความสะอาดภาษี เท่าที่เห็นเมื่อกี้เป็นปีเป็นหกเก้าแล้วนะคะ ก็เป็นปีหน้าแล้ว อ่ะ เป็นมีนาหกเก้าแล้วภาษีนะคะ อ่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้า เป็นเครื่อง isuzu นะคะ ดี ดี ไอ Blue Power ก่อนปล่อยจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็เช็คของเหลวให้เบื้องต้นนะคะ ให้ดูพวกตัวน็อตต่างๆ ด้านข้าง รอยเมคอัพด้านข้างนะคะ คาน ไฟด้านหน้า สนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ นี่ค่ะ isuzu นะคะ อ่า คานด้านหน้า ด้านข้างตัวน็อต นี่ค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูสภาพตัวรถอย่ารอช้านะคะ พี่ๆค่ะโทรมาหาน้ำหนึ่งกันได้ก่อนเลยนะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มาทดลองขับได้ มาดูสภาพรถได้เลย แต่ว่าถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาก็เอ่อโทรหาน้ำหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวมาวิดีโอคอลคุยกันอยากดูจุดตรงไหน หรือว่าอยากให้อัดวิดีโอตรงไหนนะคะ เดี๋ยวส่งรูปด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาให้ดูค่ะ อยากให้มั่นใจที่นี่เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วกับบริษัทเพชรยนต์ค่ะ รถทุกคันเราคัดเกรดนะคุณภาพตัวรถสภาพรถนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ พี่ๆค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ